เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลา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 ลาเลตุมเป ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมโอเลี้ยงคนหัวหมอขอรายงานตัวครับท่าน
ผมอั๋น ฟันเหยินคนเดิมครับ
ผมบรู๊ซ ฉีกยิ้มหล่อทะลุจอครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการที่สนุกสนานและมีสาระดีๆกับรายการเจาะข่าวเล่าขำ
เจาะข่าวเล่า
เราขำเกื้อกากรักจิ้มโบกันเป็นประจำอย่างนี้นะครับผมเป็นเพื่อนคนนอนดึกนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะครับเวลาก็
ครับ
5 ทุ่มกว่าๆถึงเที่ยงคืนโดยประมาณครับ
ทาง MV5 ของเราครับผม
และตอนเช้าเราก็รีรันอีกหนึ่งรอบ
จ้า
เวลากี่โมง
เวลา 6:10 น.ไปแต่ 6 โมงเช้านะฮะ
ครับผม
ก็ถ้าคนอยากจะดูซ้ำอีกไม่คืนสนุกดีอยากจะไปดูตอนเช้าก่อนไปทำงานก็ได้เลยฮะแต่รีรันนี่จันทร์ถึงศุกร์เลยนะ
ถูกต้อง
ติดตามชมนะครับผม
ครับ
ทาง MV5 เช่นเคยนะครับเป็นรายการที่สนุกสนานและมีสาระดีๆครับ ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารข่าวทั่วๆไปที่เกิดขึ้นแต่ละวันเนี่ยข่าวสังคมมั่งข่าวชาวบ้านข่าวแปลกๆมั่งเราจะนำมาอัปเดตท่านให้ทราบว่าวันนี้มีเรื่องราวข่าวใครกันบ้างในช่วงละเลงข่าวครับ
ครับผมช่วงที่2ของรายการครับก็จะเป็นเรื่องเล่าขำขันครับจากพวกเรา3คนครับถ้าเกิดท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะร่วมสนุกกับเราก
ครับ
็เตรียมยกหูโทรศัพท์โทรเข้ามาร่วมสนุกกับเราได้นะครับในช่วงที่2ของรายการนะครับ
และคลิปขำๆคลิปฮาๆคลิปความสามารถพิเศษอึ้งทึ่งเสียวมีท่านชมแน่นอนในช่วงที่3ช่วงประชันคลิปครับ
และสุภาษิตของไทยก็ยังมีเช่นเดิมนะครับสุภาษิตนี้ความหมายแปลว่าอะไรท่านก็จะได้ทราบในรายการของเราครับ
ครับ
MV5 เรากระจายไปทั่วโลกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ100 กว่าประเทศทั่วโลกท่านสามารถรับชมพร้อมๆกันได้หลายช่องทางครับผม
ยกตัวอย่าง
ทางเว็บไซต์
เว็บไซต์
เว็บไซต์
YouTube
YouTube
Facebook ถ้าชื่นชอบกด2ไลค์
Facebook
กดไลค์
กดไลค์
แหมปล่อยไฟก็มาด้วยนะครับผม รับชมได้ช่องทางหนึ่งครับ
ทางไหนครับ
ครับ
ทางโทรศัพท์มือถือครับผม
ครับผม
ท่านใดใช้โทรศัพท์มือถือ iPhone ก็ดี
ครับ
iPad ก็ดีหรือใช้โทรศัพท์ระบบ Android เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันแล้วนะครับเข้าไปที่ App Store พิมพ์ว่า MVTV โหลดติดตั้งตัวเครื่องครับอยู่ที่ไหนก็สามารถดูพวกเราได้ฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นเลยนะครับผม
ครับส่ง SMS มาทักทายกันได้เลยนะครับหมายเลข SMS ก็ 4642201 ครับท่าน
ครับผมและท่านที่มีภาพสวยๆนะครับอยากให้ปรากฏขึ้นหน้าจอของเราครับส่ง MMS ครับที่หมายเลข 4642311 นะครับผม
ครับผมหรือท่านใดนะครับมีเรื่องเล่าสนุกสนุกเรื่องเล่าขำขันอยากจะพูดคุยกับเราในรายการที่จะโทรเข้ามาทายปัญหากับเราโทรมาได้นะครับในช่วงที่2ที่หมายเลข 029349127 ถึง
ครับ
8 นะครับ
ครับวันนี้เรื่องราวข่าวแปลกครับคอหวยทั้งหลายไม่ควรพลาด
อะไร
ต้นมะรุมเนี่ยมะรุมมาลุ่มบักลุ่มเนี่ยนะครับ
ต้นมะรุม
มะรุมเนี่ย
ต้นไม่ใช่ไอ้นี่ต้นไม่ใช่ผู้ชายนะเนี่ย
ฮะเป็นไง
ต้นยังไง
ต้นมะรุมไง
โอ้ย
ผู้ชายต้องตัวต่อตัว
อ๋อต้นมาต่อตัวตัวต่อตัวมีด้วยเหรอต้นมารู้มันถูกแล้วเออ
ต้นมะรุมต้นมะรุมในแถวอีสานบ้านผมหลายเอามากินแล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะ
อ่า โอ
ใช่
เป็นยาอะไรแต่หลายๆอย่างคือเป็นสามารถมาแกงมะรุมใบมันก็
้
นะ
มีประโยชน์
ครับผม
แต่ต้นมะรุมนะคอหวยไม่ควรพลาด ที่อีกที่หนึ่งครับที่อยุธยาเนี่ย
จ้ะ
ออกแปลกมากเป็นเกล็ดคล้ายๆพญานาคเลยฮะ
นี่ไง
โอ้โห
นี่คอหวยไม่ควรพลาดใกล้แล้ว
เขาบอกว่าถูกหวยติดต่อกันมาหลายงวดแล้วด้วย
นั่นแน่รายละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวคอยติดตามครับแต่ว่าช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ครับ
สักครู่
สัก
เลตุมเปลาลาเลตุมเปลาเลตุมเปลาลาเลตุมเปลาลาเลตุมเป